สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Surin Farm พาทัวร์ครับ คลิปนี้ครับ ผมพามาชมครับ กับ พ่อวัวครับ หรือว่าพ่อพันธุ์ครับ สายพันธุ์ขนาดใหญ่ครับ สายพันธุ์แห่งยุโรปครับ เป็นสายพันธุ์วากิวครับสำหรับ พ่อวัวตัวนี้ครับ พ่อวัวตัวนี้ก็ได้สอบถามกับเจ้าของครับ ว่า มีน้ำหนัก ประมาณ เกือบ2 ตันครับ ตัวใหญ่มากครับ มีอายุราว4 เดือนครับสำหรับ วัวสายพันธุ์ตัวนี้ครับ ตัวนี้นำเข้าจาก ต่างประเทศครับ เป็นของ คุณพี่นิตยาครับ ที่นำเข้ามาครับ หาชมยากครับ กับ พ่อวัวสายพันธุ์ ยุโรปครับ ดูครับ ช่วง ดูแค่ขนาดครับ กับความยาวครับ น้ำหนักส่วนสูง แล้วก็ อีกอย่างที่ เป็นเอกลักษณ์ของวากิวก็คือ เนื้อหนังครับ ที่มีความสวยครับ ความยาวโดยขนาดนี้ครับ สวัสดีครับ นี่ครับ เจอเจ้าของมาครับก็เลย พี่นิตยาเองครับ เพิ่งรู้ว่าแกเปิดฟาร์มครับ ก็เลยมาเยี่ยมชมครับ เมื่อก่อน ตรงนี้ก็จะเป็นร้านเหล้าครับ นี่ครับ ช่วงนี้เป็นช่วงพักผ่อนครับ ไม่มีได้ออกงานครับ หาชมยากจริงๆครับ สายพันธุ์นี้ครับ โอเคครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ ฝากกดติดตามครับ กดไลค์กดแชร์ครับ ให้กับช่อง Surin Farm พาทัวร์ครับ แล้วเราพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ครับ กับผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ